ปอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ อ่ามีอะไรจะมาเสนอผมวันเนี้ย
คือวันนี้อยากจะมาเอ่อให้ผอช่วยดูแผนการเรียนการสอนนะคะ
อืม
ก็ช่วยตรวจดูความเรียบร้อยเพิ่มเติม
อ่า
พอดีว่าจะสอนเรื่องเวลานักเรียนนะคะ
อืม
เรื่องเวลาเรื่องการดูนาฬิกา การอ่านค่าเวลา
อ่าอ่าเดี๋ยวผมดูก่อน มันมีกิจกรรมอะไรบ้างเนี่ยในเวลาเรียนวันวันที่ที่จะเรียน
ก็คือว่าเอ่อก็จะนำสื่อมาให้นักเรียน ดูด้วยนะคะ
อืม
พอดูสื่อแล้วก็สอนเสร็จแล้วก็จะให้นักเรียนร่วมกิจกรรม ออกมานำเสนอผลงาน นะคะ
แล้วแล้วนักเรียนจะได้อะไร
อย่างแรกๆเลยก็คือนักเรียนก็จะ รู้จักเวลา
อืม
ถ้าถ้าดูจากสื่อการเรียนเนี่ยนักเรียนก็จะรู้จัก การอ่านค่า
อืม
ของเวลาสามารถบอกเวลาได้นะคะ
อืม
อธิบายได้อย่างเงี้ยค่ะ
แล้ว มีอะไรประเมินหรือเปล่า
ก็จะใช้แบบประเมินแล้วก็ แบบสังเกตนะคะสองอย่างในในในเรื่องนี้ของหน่วยนี้อะค่ะ
ผมว่าก็น่าจะโอเคแล้วนะ อืม โอเคครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวยังไงก็ จะไป หาอะไรที่เพิ่มเติมเนาะ
ค่ะ
อาจจะเอาแบบสื่อที่มันหลากหลาย
ค่ะ ดูเป็นสื่อมา
ค่ะยังไงก็ขอขอบคุณปอนะคะ
ขอบคุณครับโอเคครับโอเคครับ
ค่ะ เรียน สวัสดีค่ะ หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรา ขอบคุณมากค่ะ นะคะ วันนี้คุณครูจะพานักเรียนทุกคนมารู้จักกับเวลา ทุกคนมีเวลาไหมคะ มีไหมคะ ครูก็มีทุกคนมีเวลาเท่ากันหนึ่งวันมียี่สิบสี่ชั่วโมงเท่ากันแต่ใครจะบริหารจัดการเวลา ได้เท่ากันหรือไม่เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะคะ ครูจะให้นักเรียนดู สื่อเล็กๆนะคะ ตอนนี้เราอยู่ระดับชั้นป .สี่ แล้ว พอจะนึกภาพรู้จักไหมคะนี่คืออะไรนี่คืออะไรคะนาฬิกานาฬิกา นาฬิกาเขียนไงบ้างคะ นอหนูสระอา ลอจุฬาสระอีกอไก่สระอาอ่านว่านาฬิกา นาฬิกานะคะ เป็นชื่อของเครื่องบอกเวลา นะช่วยในการบอกเวลาของเราเพราะสมัยก่อนมีนาฬิกาไหมคะ ไม่มีดูอะไรคะ ดูพระอาทิตย์ ในใครรู้จักพระอาทิตย์คะ รู้จักไหมคะ อรุณเบิกฟ้าทันไหมคะ นกกาแมลงเริ่มจะบินออกหากินนะคะ
พระอาทิตย์อยู่วัดหนองไผ่ล้อมครับ
โอ้ วัดหนองไผ่ล้อม
พระชื่ออาทิตย์ค่ะ
พระชื่ออาทิตย์ นักเรียนมีเบอร์โทรไหมคะ อากาศร้อนมากจะโทรไปบอกพระอาทิตย์สักหน่อยว่า ช่วยปรับนะคะ นาฬิกา อ่ะครูเข้าเรื่องเลยกันนาฬิกามีส่วนประกอบ ดังนี้นะคะ จริงๆต้องมีเข็มวินาทีนะแต่เข็มวินาทีเนี่ยแค่บอกให้รู้เฉยๆ นะคะหนึ่งวินาทีเลื่อนไปหนึ่งช่องเล็กหนึ่งวินาทีเลื่อนไปหนึ่งช่องเล็กเลื่อนไปเลื่อนไปจนครบ สิบสองช่อง ขอโทษค่ะ ครบหกสิบช่อง เป็นหนึ่งรอบเรียกว่าหนึ่งนาทีนะคะนี่บอกให้รู้เฉยๆแต่สิ่งที่เราจะต้องรู้จักให้มากแล้วก็อ่านเวลาให้ถูกก็คือ เข็ม นาทีนะคะคือเข็มยาวแล้วก็เข็มสั้น คือเข็มชั่วโมงนะคะเข็มยาวบอกเวลาเป็นนาทีเข็มสั้นบอกเวลาเป็นชั่วโมง นะคะ นาฬิกานอกจากที่ครูเอามาให้ดูนี้จะเป็นนาฬิกาเรียกว่านาฬิกาเข็ม ชี้บอกตัวเลขบอกเวลาแล้วเรายังมีนาฬิกาเป็นแบบดิจิตอล วันนี้ครูไม่ได้เอามาให้ดูนะคะเดี๋ยวชั่วโมงหน้าครูจะเอาตัวอย่างมาให้ดู นะวันนี้เราแค่รู้จัก รู้จักรูปร่างหน้าตา ของนาฬิกาแล้วก็รู้แค่ว่า มันทำหน้าที่อะไรแค่นั้นเองนะคะค่ะ เดี๋ยวครูจะให้นักเรียนนะคะออกมาบอกเวลาครูจะบอกเวลาแล้วให้นักเรียนเลื่อนเข็มนาฬิกานะคะ อ่ะหนู เวลา เจ็ดนาฬิกาตรงค่ะ ไหนลองดูซิ เข็มยาวจะชี้เลขไหนนะเข็ม สั้นจะชี้ที่เลขอะไรนะคะเพื่อนๆช่วยดูด้วยนะคะว่า
ถูกไหม ถูกไหมคะคุณครู
อ่ะเพื่อนๆดูหน่อยสิคะถูกไหมคะ
ถูก
อ๋อเก่งมากเลยค่ะ นะคะ เวลาเก้านาฬิกาค่ะเก้านาฬิกานะคะ ได้ไหมคะ
ถูกครับ
อ่าสังเกตนะคะว่าเข็มยาวถ้าไม่มีเศษนาทีนะคะจะเป็นเก้านาฬิกาตรงแบบนี้เข็มยาวจะต้องชี้ที่เลขสิบสองนะคะเก้านาฬิกาศูนย์นาทีนะคะ ร่วมด้วยช่วยกันนะคะ เวลา สิบสามนาฬิกา
ตรงไหมครับ
ตรงค่ะ ถูกไหมคะเพื่อนๆ
ถูก
เก่งกันทุกคนเลยขอบคุณค่ะ
ปรบมือให้เพื่อน
ปรบมือให้เพื่อนด้วยนะคะ นะ อ่าโอเค ต่อไปนะคะ การอ่านเวลานะ เดี๋ยวครูจะจะ วันนี้ครูมีความรู้สึกว่าเหมือนจะไม่ค่อยสบายนะคะพูดผิดพูดถูกไปเรื่อยเลยนะคะ ก็ก็จะเป็นจ้อไปนะคะ ครูจะเพิ่มการนับเวลาอันนี้เป็นการนับเวลาในช่วงกลางวันนะคะเวลาเราจะแบ่งเป็นสองช่วงก็คือกลางวันกับกลางคืนนะคะช่วงเวลาละสิบสองชั่วโมง นะคะรวมกันเป็นยี่สิบสี่ชั่วโมงพอดีเวลากลางวันนะคะนับตั้งแต่หกนาฬิกา ไปจนถึง สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบเก้านาที ส่วนช่วงเวลากลางคืนก็คือเราจะนับตั้งแต่ สิบแปดนาฬิกาไปจนถึง ห้านาฬิกาห้าสิบเก้านาที นะคะแบ่งเป็นสองช่วงนะ แล้วครูจะ มีใบงานแล้วก็ใบกิจกรรม นะคะให้เราลองวาด วาดภาพนาฬิกาตามความคิดของเรา ว่าเรา นะอยากจะ ให้นาฬิกาของฉันออกมาเป็นรูปแบบไหน ไม่อยากได้เป็นเข็มอยากได้เป็นตัวเลขอยากได้เป็นตัวการ์ตูนนะคะครูให้นักเรียน วาดภาพตามจินตนาการของตัวเองได้เต็มที่เลยนะคะ เดี๋ยวลองวาดดู นะ จะได้รู้จักนาฬิกาเพิ่มขึ้นนะคะจะได้รู้จักนาฬิกาเพิ่มขึ้น แล้วเราก็จะมา โชว์ให้เพื่อนๆดูว่านาฬิกาของฉัน สวยแค่ไหน นะคะ ลองดู ได้ไหมคะ อ่าลองดูนะคะ ออกแบบได้เลยค่ะ
วาดได้ไหนดีครับ
ใช้ความรู้ทางศิลปะเลยค่ะเส้นตรงแนวตั้งเส้นตรงแนวนอน เส้นโค้งแบบคลื่นเส้นโค้งขดก้นหอยอะไรก็แล้วแต่เอามาผสมรวมกันได้เลยค่ะ
ขอยืมปากกาได้ไหมครับ
เอามาผสมรวมกันได้เลยนะคะ
มันคือแมวใช่ไหม
ตาม
จินตนาการ
ตามจินตนาการเลยค่ะ ไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะลูก ได้เลย
ครูสี
สงสัยตรงไหนถามครูได้นะคะ ถามครูได้ค่ะ
ปากกามันลบได้
ไม่ใช่ยับวัดที่ไหนอะ
ยังไม่ถึงไหนเลยครับปากกาหมดหมุดครับ
ใช้ดินสอก็ได้นะคะ ถ้าใครปากกาของใครหมดหรือใช้ดินสอได้ค่ะ ใส่เข็มสั้นเข็มยาวให้ด้วยนะคะ
อาจจะช้า
เอากี่โมงครับ
ๆกี่โมงก็ได้ใช่ไหมครับ
กี่โมงก็ได้ค่ะ เดี๋ยวครูจะถามเราว่าเรา ให้เวลานะคะ
เอาเที่ยงตรง
วาดเวลาเท่าไหร่
เพราะว่าหิวข้าว
ช่วยกันได้ลูกช่วยกันได้
ห้านาทีก็ได้
ปรึกษาเพื่อนข้างๆได้นะคะ
โอ้ยตาย ตกแต่งให้สวยงามเลยนะคะ น่ารักจังเลย
เป็นไรลูกหกตีลังกาเหรอลูก เออไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรเลขหกตีลังกา
โอ้ หกมันร่วงลงมา
สงสัย เด็กๆคงจะเริ่มแบบหิวข้าวแล้ว ไม่เป็นไรค่ะ ศิลปะไม่มีที่สิ้นสุดค่ะ
เอ
อุ้ยเก่งจังเลยลูกเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บนึงนะคะ รอเพื่อนแป๊บนึงค่ะ
ไปชี้ไปที่ไหนดี เรื่อยๆ
สวยค่ะสวยน่ารัก อันนี้โอ้สีสันนะคะ ร้อนแรง
ไหนนะคะ ตื่นเต้น ไม่ใช่ เราตื่นเต้น เนี่ยคุณครู ลอกเล่นคุณครู ไม่มีอะไร มันแบบเสีย เขาแบบเขาหวัง
ไม่ต้องรีบมากค่ะ ครูให้เวลาเราเต็มที่เลยนะคะในการออกแบบ
เราบอกไม่เป็นไร
เต็มที่เลยค่ะ
คุณครูครับต้องเขียนวันที่ไหมครับ ต้องเขียนวันที่ไหมครับ
เขียนวันที่ก็ดีค่ะอันนี้เป็นผลงานของเรานะคะ
ขีดเส้นใต้ค่ะ
เขียนชื่อด้วย
เขียนแล้วขีดเส้นใต้เลยไหมครับ
เขียนชื่อด้วยนะคะ
เปลี่ยนจากขีดเส้นใต้เป็นกรอบดีไหมคะ เราอยากได้กรอบแบบไหนก้อนเมฆ สี่เหลี่ยม สามเหลี่ยม
เด็กชาย
ดาว หัวใจได้เต็มที่เลยค่ะ
เพื่อนไม่ให้ยืมสีค่ะ
เพื่อนเพื่อนมีน้ำใจให้ ยืมสีด้วยนะคะ มีสีไหมคะ
แบ่งปันนะคะแบ่งปัน
ปรึกษากันได้ค่ะไม่มีปัญหา ปรึกษากันได้นะคะ เมื่อได้รูปภาพแล้วเดี๋ยวครูจะให้นักเรียนมานำเสนอหน้าชั้นเรียนนะคะว่านาฬิกาที่เราออกแบบตามจินตนาการของเรานะเราบ่งบอกเวลาเท่าไหร่ให้เราอ่านเวลาที่เราทำมาให้เพื่อนๆฟังด้วยนะคะ ตามจินตนาการไม่มีถูกไม่มีผิดนะคะ สวยค่ะ
สวยทุกคนเลยค่ะ
คนก็น่ารักภาพก็สวยค่ะ
พี่ชมตัวเองได้ไง ชมให้ตัวเองได้ไง
หิวข้าวหรือยังคะ ได้ยินเสียงน้องอนุบาลกินข้าวแล้วเจียวจ้าวเลยนะคะ นี่ถ้าไม่เกรงใจท่านผอ.ครูว่าจะพานักเรียนบอดี้สแกนเหมือนอนุบาลแล้วนะคะ
เสร็จกันทุกคน ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ
อ่า เอาไหนใครเสร็จแล้วบ้างคะ ออกมา present คนแรกเลยดีไหมคะ ไม่เอา
หนูค่ะ
อ่ะโอเค
เอออาปูพรีเซนหน่อยค่ะ
น้อง น้อง
น้องเลค่ะ
น้องเลนะคะเอาปรบมือให้น้องเลด้วยค่ะ นะคะ น้องเลอ่ะโชว์ภาพหน่อยลูก
ค่ะ อันนี้คือนาฬิกาของหนูค่ะ
นาฬิกา
เป็นรูปแมวค่ะชื่อแมว
แมวเหมียวนะคะ แมวเหมียวแยกเขี้ยวยิงฟันเออ
ค่ะ ค่ะ
นะ เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาที่หนูเอ่อวาดนะคะก็คือเวลา สิบสองนาฬิกาค่ะ
สิบสองนาฬิกาก็คือเที่ยง
ค่ะ เที่ยงตรงค่ะ
เที่ยงตรงหรือเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเที่ยงวันนะคะ ซึ่งเป็นเวลารับประทานอาหารของพวกเราทุกคนโดยปกติแล้วนะคะ
ค่ะ ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คนก็น่ารัก ภาพก็น่ารัก อ่ะขอบคุณน้องเลมากค่ะ ค่ะ อ่า ไหนใครจะมานำเสนอคนต่อไปคะ แนะนำด้วยค่ะน้องอะไรคะ น้องอะไรคะ อ่าเปิดได้ค่ะ เปิดได้อ่ะ
สวัสดีค่ะ เด็กหญิงภัทราพรอรุณศรีค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้อง
ชื่อเล่นชื่อน้องทรายค่ะ
น้องทรายนะคะ นับเม็ดทรายทั้งทะเลก็จะรู้จักเธอ อ้าวภาพอะไรคะ
เป็นภาพนาฬิกาดอกไม้ค่ะ
ภาพนาฬิกามาพร้อมกระถางดอกไม้ ให้เวลาเท่าไหร่คะ
เวลาแปดนาฬิกาค่ะ
แปดนาฬิกาตรงเป้ง เหมือนที่เราเข้าแถวเคารพธงชาตินะคะ โอเค สวยงามค่ะ น่ารัก ขอบคุณมากค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ้าว ต่อไปค่ะ อ่า แนะนำตัวเองด้วยค่ะ น้องอะไรคะ
สวัสดีครับ ชื่อน้องแยบครับ
น้องแยบนะคะ น้องแยบมีสีสันสดใสมากเลย ใช้วัสดุอุปกรณ์ได้แบบหลากหลายนะคะ
มีปากกาอยู่สองสีครับ
ค่ะ
เป็นนาฬิกาทุเรียนครับ
ทุเรียนดูเรียนนะคะ
ทุเรียนนะครับ
อ่า
ว่าถ้าเป็นกลางคืนก็ตีหนึ่งครับ ถ้าเป็นกลางวันนี่ก็จะบ่ายโมงนี่ก็คือเวลาบ่ายโมงครับ เข็มสั้นชี้เลขหนึ่งเข็มยาวชี้เลขสิบสองครับ
อ่า ค่ะ ถ้าเราอ่านให้ถูกต้องคือ ถ้าเป็นกลางวันอ่านให้ถูกต้องคือ
กลางวันก็คือสิบสามนาฬิกา
สิบสามนาฬิกา กลางคืนล่ะคะ
ตีหนึ่งนาฬิกา
หนึ่งนาฬิกาเอาเก่งมากค่ะ ขอบคุณน้องแยบนะคะ
ขอบคุณครับ
ค่ะ ขอชิ้นงานค่ะ อ่า อ่ะ คนต่อไปค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อ
น้องอะไรคะ
น้องนุ่นค่ะ
น้องนุ่ม
ค่ะ
นุ่มจริงหรือเปล่า อ้าว นุ่มนะคะ โอ
ก็
้
นาฬิกา
เป็นรูปอะไรคะ
สิงโตค่ะ แต่ว่า
สิงโต
แต่ว่า
lion นะคะ lion
แต่ว่าหัวจะเป็นกระต่าย
หัวเป็นกระต่าย two in one หูเป็นกระต่าย two in one นะคะ โอเค เวลาเท่าไหร่คะ
อ่าเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีค่ะ
สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีเที่ยงครึ่ง
ค่ะถ้าเป็น
นะคะเที่ยงครึ่ง
ถ้าเป็นกลางคืนก็ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที
อ่า เดี๋ยวครูอธิบายเพิ่มเติมนะคะ หนึ่งวันเรามียี่สิบสี่วัน เอ้ยยี่สิบสี่ชั่วโมง ตัดนะตัดนะ เอาใหม่ หนึ่งวันเรามี ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ถ้า ยี่สิบสี่นาฬิกาสามสิบนาที ไม่มีนะคะนักเรียน มันจะเป็นวันใหม่ เราต้องใช้คำว่า ศูนย์นาฬิกาสามสิบนาที คือตั้งแต่ หนึ่ง นาทีปุ๊บเป็นเวลาของวันใหม่ ต้องใช้ ศูนย์นาฬิกา
นาฬิกา
จะไม่ใช้ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ นี่คือจบแค่วันนี้แล้ว เพราะหนึ่งนาทีคือเป็นวันใหม่ โอเค ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
อ้าว มาค่ะมา น้องอะไรคะ
น้องพลอยค่ะ
น้องพลอยสวย
เป็นรูปผีเสื้อค่ะ
รูป ผีเสื้อค่ะ butterfly นะคะ
เวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีค่ะ
หกนาฬิกาสิบห้านาทีคือเป็นเวลาของกลาง
กลางวันค่ะ
วัน ตื่นใช่ไหมคะ
ค่ะ
<laughs> ตื่นที่เวลาหกนาฬิกาสิบห้านาทีอ่าขอบคุณค่ะอ่ะคนสุดท้ายค่ะคนสุดท้ายคนสุดท้ายของชั่วโมงนี้มานำเสนอนะคะน้องอะไรคะ
นาฬิกาสิบห้านาที
ปูครับ
น้องอะไรนะคะ
ปูครับ
น้องปูค่ะ
ครับ
วาดภาพอะไรคะ
เอ่อดอกทานตะวันครับ
ทานตะวัน ทานตะวัน sunshine
ครับผม
บ้านบ้านอยู่ใกล้กัน
เอ่อ
Sunflower.
Sunflower ใช่ไหมคะ ดอกทานตะวัน sunflower นะคะ มีกระถางให้ด้วย
ครับ
เวลาอะไรคะ
อ่าสิบสี่นาฬิกาครับ
เวลา
สิบสี่นาฬิกา
เอ๊ะมีสังเกตว่ามีเข็มวินาทีด้วยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
สีแดงใช่ไหมคะเข็มวินาที
ครับ
โอเค สิบสี่นาฬิกานะคะอ่ะขอบคุณมากค่ะสวยนะคะสวยงามมาก นะคะชั่วโมงหน้าเราจะมารู้จัก เวลารูปร่างหน้าตาของ นาฬิกาชนิดต่างๆให้มากกว่านี้แล้วครูก็จะมีนะคะไปกิจกรรมให้เราทำในชั่วโมงหน้าด้วยนะคะวันนี้ ขอบคุณมากค่ะนักเรียนตั้งใจเรียนดีมากเลยครูรู้สึกว่าภูมิใจไม่เคยเห็นนักเรียนชั้นไหนนะคะเมื่อปีการศึกษาที่แล้วนี่นะหลับบ้าง หัวเราะบ้างหยอกกันบ้างแต่นักเรียน ปีการศึกษานี้น่ารักกันทุกคนเลยค่ะขอบคุณมากนะคะไว้เจอกันชั่วโมงหน้าค่ะขอบคุณค่ะ ขออนุญาตค่ะ
ครับผม
ค่ะ สวัสดีผอค่ะ
สวัสดีครับ
สนด้วยค่ะ
อืม เนื่องจากเมื่อวาน มีการสอนเรื่องเวลา
ค่ะ
คือผมจะคุยเรื่อง การสอนของอาจารย์
ค่ะ
ว่า มีอะไรควรที่จะปรับแต่ง เพิ่มเติมหรือควรที่จะ แก้ไขอะไรบ้าง
ค่ะ
ค่ะจากการที่ได้ลงไปดูคุณครูสอนในชั้นเรียนนะคะอ่าคุณครูสามารถดึงความสนใจมาอยู่ที่ตัวคุณครูได้เด็กๆทุกคนให้ความร่วมมืออย่างดี
ค่ะ
ค่ะแล้วก็อาจจะมีการให้ความรู้เด็กมีการอ่ามีกิจกรรมให้เด็ก ร่วมทำด้วยใช่ไหมคะเป็นใบงานค่ะอันนี้ก็ถือว่าในภาพรวมถือว่าดีมากค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ่าสำหรับผมนะครับก็จะมีเรื่องแนะนำคุณครูอีกสักเรื่องสองเรื่องนะครับ
ค่ะ
เรื่องแรกก็คืออ่าเวลาคุณครูสอนนะครับคุณครูพูดเสียงดังดีมากแต่ว่าคุณครูอาจจะพูดเร็วไปบ้างเพราะว่าเด็กๆอ่าเด็กๆในชั้นนี้นะครับก็อยู่ชั้นป สี่ เอง
ค่ะ
อ่าครับอีกเรื่องหนึ่งนะครับเรื่องสุดท้ายครับก็คือสื่อการสอนนะครับ
ค่ะ
มันผมคิดว่ามันมีน้อยเกินไปอ่าเด็กข้างหลังห้องอาจจะไม่เห็นหรือว่าอาจจะเห็นไม่ชัดนั่นเองครับผมอยากให้แนะนำอยากแนะนำให้ปรับปรุงในส่วนนี้นิดหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ครับ
ค่ะ
คือ ผมจะสรุป ให้ฟังว่า ครูสอนดีแล้ว แต่ ต้องลดความเร็วในการสอนลง หน่อยหนึ่ง
ค่ะ
อ่าครูอาจจะต้องพูด พูดให้ช้าลงนิดนึง
ค่ะ
อืม แล้วก็ อ่าทำสื่อ ทำสื่อมาเพิ่ม ให้ให้ให้เด็กได้รับได้รับสื่อเพิ่มทั่วถึง
ค่ะ ค่ะ
อ่าแล้วก็ส่วน ส่วนเรื่อง เสียงดังนี่โอเคแล้วอืม
ค่ะ
ส่วนเรื่องนันทนาการที่ครูใส่เข้าไปผมก็โอเคแล้ว
ค่ะ
ก็คือสรุปว่าครูปรับปรุง ส่วนตรงนี้ มันก็น่าจะโอเคแล้ว
ค่ะ
งั้นก็ไม่มีอะไรแล้วก็ผมขอจบการประชุมเท่านี้
ค่ะขอขอบพระคุณค่ะ ขอบพระคุณการแนะนำค่ะ
ครับผม